ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนช่องเซียนหนองคาย มาพบมาพ้อกันในวันหวยออกเนาะพี่น้อง วันหวยออก สิได้ตัวใด สิเน้นตัวใดเนาะ กะสิพามาเบิ่ง เฮากะพิจารณาไปนำกัน บนสิเป็นตัวใด ล่างสิเป็นตัวใด งวดนี้ก็เป็นสัญจรเนาะพี่น้อง สัญจร สิเอาอยู่บ่สัญจร บ่น่าสิมีปัญหานะเนาะ นอกจากเบิ้ลเนาะพี่น้อง แต่ลาวก็ยังเข้า ไทยก็สิบ่เข้าอยู่บ่ งวดก่อนก็เข้าไอ้เลขไอ้ เขาเอิ้นเลขอิหยังกันล่ะ เลขวิ่ง เว้าไปลืมไปแล้วพี่น้อง มันหลายเลขโพด มื้อแลงก็สิบ่แม่นนั่นลาวอีกบ่ เอา ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ เฮาก็เสนอเป็นเพียงแนวทาง เล่นไปพอได้ม่วนได้ลุ้นเนาะ เฮาก็อย่าไปโหมมันหลาย มันบ่มีแนวแน่นอนจักอย่าง ก็สิมาเว้าเรื่องหวยนะ เปิดหา สิพาไปเบิ่ง ก็อธิบายว่ามันสิมาลักษณะแบบใด ล่างสิมาจั่งใด วิ่งสิเน้นตัวใดเนาะ ไสน้อ อยู่หน้าใดน้อ อันเลขแปดตัวหั่น เลขแปดตัวหั่นก็ตัดให้แล้ว ก็เลยเอามาใส่ในตารางนี่แหละพี่น้อง มันเป็นเลขตาราง เลขตารางก็ทันได้นำเสนอจักเทื่อไปพี่น้อง จักอันไหนแน่ลงแต่ลาว ลืมคาวบ่ ได้ลงหรือบ่ได้ลง เฮากะมาตามต่อวันหวยออกเนาะ ลงให้มื้อนี้ก็คือเก่าล่ะ บ่สายดอกเนาะ มีเฮแน่ เอาให้ได้พี่น้อง เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป มื้อแลงก็สิลงลาวให้อีกเนาะ เป็นคลิปที่สองลงลาว ลุ้นไทยลุ้นลาว ก็สวยมากก็สิได้ไปหาลอตเตอรี่ สิมีหรือบ่มีเท่านั้นล่ะเนาะ เฮาก็การลงทุนก็มีความเสี่ยง มันก็บ่มีไผรู้ว่าเลขสิออกตัวใด มีการคาดเดาทุกคนทุกอาจารย์เนาะ ถ้ารู้ก็คือสิรวยไปเบิดแล้วล่ะ เฮาก็อย่าไปโหมหลาย เล่นพอได้ฟัง เฮาก็พิจารณาดีๆ อาจารย์ใดเซียนใดแม่นๆ เฮาก็เอามาเปรียบเทียบตัวเด่นตัวชน ถ้ามันชนตัวใดเฮาก็เอาตัวนั้นล่ะพี่น้อง บ่ต้องไปเล่นหลายคู่ดอก แต่ว่างวดนี้คิดว่าสิแตกอยู่พี่น้อง แตกคักๆ แต่ว่าก็ต้องกลับไว้นำ บางเทื่อนี่มันปักหลักบ่ถูกเนาะ มันปักหลักบ่ถูกบางเทื่อ เป็นตัวเน้นบัดออก ตัวบ่เน้น โอ้ย ตัวเน้นบ่ออก ตัวเน้น ตัวบ่เน้นน่ะบัดออกก็มี ก็อย่าไปนั่นหลายก็ซื้อโลด บ่หลายหางดอก แนวไปตามผู้นั้นผู้นี้ ตามหลายๆ มันก็ปานหางว่าวเนาะพี่น้อง <coughs> โอ้ย ตื่นเช้ามาแล้วเข้างานมาแล้วเป็นจั่งใดบุ เป็นตาบ่แจ้ง เป็นเหลี่ยมๆ สะลึมสะลือตื่นนอน เพิ่งเข้าเวรมาพี่น้อง เนาะ มื้อนี้ก็ เฮาก็มาลุ้นกันต่อว่าสิเข้าดีคือหวยลาวบ่ เนาะ ได้เวลาสมควรเฮาก็ไปเบิ่งหวยกันครับ อ้าว เอาเลขในตาราง <coughs> เด้อ เอา ยกหน้ากว้างๆ ให้แคปไว้ก่อนก็ได้ เอา สิอธิบายไปนำบัดนี้ เลขในตารางก็มี 019 แถวล่าง 685 เนาะ เลขวิ่งเลขแล่นก็วิ่ง 6 กับ 1 6 กับ 1 เลยก็เน้นไปที่ 6 เด้อพี่น้องเด้อ 6 นี่มาแน่นอนพี่น้องเอ้ย คิดว่าเด้ ตามสูตรเซียนเด้ 6 กับ 1 นี่ ย้านกอดคอกันอีกอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็จับไว้อยู่ดอก <coughs> ก็เป็นตัวเน้นอยู่ 6 กับ 1 นี่กัน 9 เนาะ เอามันสิหกมันสิหกหยัง หลักหกก่อน68 69 60หลักหนึ่งมีหยัง16 15 19มันก็เป็นตัวอวยหัวแล้วล่ะพี่น้อง มันอวยหัวก็กลับไว้นำเนาะ คือเลขสามตัวนี้ มันมาลักษณะแบบนี้พี่น้อง มันสิเป็นลักษณะว่าศูนย์มันสิมาอยู่หน้าบ่ อันนี้คาดคะเนเนาะ มันก็เลยเป็น016 019 086เนี่ยคือกันไว้เบิดแล้วพี่น้องเนี่ยเอากันไว้เบิดจับคู่ไว้เบิดแล้ว จับคู่ไว้เบิดแล้วกันว่าศูนย์นี่ศูนย์สิมาร้อยบ่ คิดว่าเนาะ ถ้าผู้ใดบ่มักก็สามตัวก็ อันนี้ก็ จับให้แล้วล่ะสองตัวเนาะ เฮาก็ คิดว่ามันสิมาจั่งซี้ กลับไปนำเด้อพี่น้องเด้อ ฝันเห็นเด็กน้อยพี่น้องเว้าความฝันไปเลย ฝันเห็นเด็กน้อย มันสิเป็นนี่บ่ตัวบ่เน้นก็เอาไว้เด้อ ฝันเห็นเด็กน้อย เด็กน้อยอั่น ตั้งแต่วันพระพู้นล่ะว่าสิเว้า หลายมื้อแล้วบ่ได้เว้า เด็กน้อยบัดมานอนนำ มานอนนำแล้ว จั่งใดล่ะขี้แหมพี่น้องเด็กน้อยผู้ชายขี้ ขี้บัดนี้ อั่น ผู้ใดกินข้าวก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเว้าความฝัน เด็กน้อยขี้ออกจั่งใดล่ะ เอามือไปซาวแหมพี่น้องซาวขี้เจ้าของแหมโอ้ย เว้าก็อย่าว่าอั่น นั่นเด้อพี่น้องอดสมอดสาฟังเอาแก้ความฝันให้ฟัง ห่ามันแม่น ก็เลย คิดว่าตัวนี้ บ่16ก็15พี่น้อง สิเป็น1หยังบ่ได้ดอก เนี่ยมักอยู่ อันนี้อัน68นั่นก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ6นี่มาแน่นอนเลย อันเลขวิ่งนี่วิ่งตัวใดก็ได้นะคิดว่านะ เฮาก็ ซื้อไว้ล่ะเนี่ยอันตัวขีดเส้นใต้น่ะเซียนซื้อไว้แล้วล่ะ ก็สิไปมุดดินแก่นอีก เนาะ ก็บ่มีหยังหลายก็เว้าส่ำนั้นล่ะพี่น้องมัน เว้าหลายบ่ได้ผู้ห่าเพิ่น กินข้าวมันสิขี้เดียดเว้า นั่นล่ะฝันว่าเด็กน้อยขี้นั่นล่ะเนาะสรุปแล้ว บัดนี้มันสิเป็นอิหยังก็ตีเอาพี่น้อง แก้ความฝันไปในตัวไปเลยเนาะ บัดนี้เราก็ ก็จับคู่ไว้ให้แล้วล่ะเลข อันสูตรมันก็ได้พอดีเลยบังเอิญเลยพี่น้องหรือหวยมันสิเข้าบ่ เอา สุดท้ายนี่ก็ให้พี่น้อง FC แฟนช่อง ให้มีโชคมีหมานร่ำๆรวยๆสุผู้สุคน ครับ สวัสดีครับ